เกิดเหตุพี่น้อง ไฟไหม้เฮือน ไฟไหม้เฮือนอยู่ในหมู่บ้าน ตอนนี้มันผ่อนลงแล้ว ตอนนี้มันไหม้เบิดแล้ว ตอนแม่กะเทยนมโตโทรออกไปนั่น ตอนแม่กะเทยนมโตโทรออกไปน่ะ ลุกเป็นวื่นๆ เข้ามาเบิ่งเฮือน เฮือนหลังบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง น่าสิเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนาะ ตี 4 แม่กะเทยนมโตโทรออกเมือบอกเฮานะ ไดก็น้ำ ไดน้ำก็เบิดบาดนี้ ฮะ
ฝนมาบ่ได้นี่ มาแฮงเลยนี่เนาะ
โอ้ย ให้มันมาแฮงบ่นะ
มันมอนแล้ว ข้างเฮือนลุงเลยพี่น้องเนี่ย นี่เฮือนลุง
สวัสดี
เฮือนลุงปัน
ตอนตี 4 พี่น้อง ไฟไหม้เฮือน 3 โมง ไฟไหม้เฮือนพี่น้องในบ้านนี่พี่น้อง
มาเป็นขี้เข็กเป็นอะไรเนาะ
ไฟไหม้เฮือนคนพี่น้องในบ้านเนี่ย ติดเฮือนอีลุงปัน ติดเฮือนเฮาเนาะ เฮือนลุงปัน แล้วก็เฮือนเจ๊ดำ แล้วก็เฮือนเฮาพี่น้อง
อุ้ย
ผู้เป็นโลกะดำนาเฮา มีลูกผู้หญิงสองคน น้องเปิ้ลน้องปาน อันที่นางลุกเมื่อน่ะเที่ยงคืนนี่ได้ยินเหม็นไหม้อยู่ว่าซั่นกับลูกสาว
ควันมันนะ
เจ้าเหม็นไหม้น่ะเที่ยงคืนบ่พี่
เที่ยงคืน ปุ้ยก็ได้ยิน
เออ จะเบิ่งโมงน่ะเที่ยงคืน
เออ โอ้ แล้วก็พากันนอนต่อ
หากบ่เห็นแสงแม่นบ่
ได้กลิ่นคิวๆ แต่สลัด บ่ทันได้สลัดซ้ำนะ
ไฟไหม้เฮือนพี่น้อง ไหม้เบิดหลังเลยเนาะ
มันตื่นก่อนละเปิดถุงเยี่ยมเบิ่ง
ตอนนี้เฮานั่งอยู่เนาะ สู้ควัน
แล้วเพราะว่าเปิดมาเพราะว่าได้กลิ่นคิว
ดีแต่อันเขาเจ้าบ่มีเนาะ
มีแต่หัวเมือยังว่า ถ้าแม่นนะ รับแจกโอ้ย
โลกที่นี่
ควันเบิดที่เลย บ้านนาโมงก็ดับไฟอยู่เนาะ โอ้ มันควันมาเฮือนเป็นหลัง
เอาอีแกกู
เฮือนไม้หลังบักใหญ่พี่น้อง ทางลุ่มมาก่อน
แม่ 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 หึ
น้องแคทโทร
ไป ไป เมือเบิ่งเฮือน
เฮาจนลุก
อันไฟไหม้เฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่อันอุ่น
เออ ง่ายเขาเอามาโลดปลาชูเมื่อสองมังเฮือนกับไฟไหม้บ้านนาโมง
โทรหาไอ้นอนแล้วแต่เอื้อบิ่งโทรออกไปพู้น
กูเข้ามากูยินเสียงอายมันอะเฮ้ออะเฮ้อ
ไอ้นอน
ตอนโทรไปจักโมง
อันนี้เฮือนพ่อใหญ่
ประมาณ 4 โมงนี่แหละ
อันนี้เฮือนคู่โน่พี่น้องเป็น
ไอ้กลมน่ะลูกมาเหี่ยวก็สิฮู้เมื่อนั่น
หมั่งออก
อืม
ไอ้กลมน่ะลูกมาเหี่ยวแลโดดเข้าไปปลุกเมียคายเอาสวิตช์ไฟลงเอาสวิตช์ไฟลงไฟไหม้ไฟไหม้เมียน่ะกะลูกทั้งงายหล่นเป็นบ้าอับสันฮอดบ่เอาสวิตช์ไฟลงแล่นออกนอก
แทนที่ผัวจะอารมณ์ก่อนเมียสิปลุกเมียลูก
เออ เมียตั้งสติได้แล้วเมียก็โทรหาน้องบัดนี้
อ่า
ขี้ฝุ่นมันมาให้เราพี่น้อง ตอนจูเฮานั่งตรงอันน่ะเข้ามาบ่เพิ่งแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็
มันมอนแล้วมันเบิดไหม้แล้ว
มันเบิดนะ
อืม
ตอนมันขึ้นแรกๆนะ
ป้าดบ่มีทีบอยู่พุ่นแหล้วเนาะป้าผู้อยู่ใกล้นี่
ยานจะว่าพ่อใหญ่ให้คนเครื่องคนนั้นได้พ่อใหญ่ตัวใดก็สำคัญเบิด
อืม
เลยบ่คน ได้แนวเอา
จังได้บ่คน
อืม ก็เลยบ่คน
ใส่เฮือนเจ้า
บอกก็เลยเฉยๆอยู่
อืม
ฮอดพี่แล้วได้เอื้อย
พี่แล้วว่า
สิไปเอาโทรศัพท์
ตอนใด
เขามาเฮิงเติบเลยเขามาส่องมึงเฮือนแล้วเฮ้ย
โจมไปน่ะเออ
เจ้าว่าไฟไหม้เฮือนมันใหญ่อุ่นอีแม่ไปเมื่อเฮือนหวะ
ได้ยินเสียงกันอันนั้นนะจะว่าเสียงไผมาเห็นยังในเรื่องกวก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 ปังปัง
เออมันระเบิด3
เออ
2 บาท3 บาทเขาก็ได้ลูกเบิ่งข่อยก็ได้
ไฟกระดับเอ้ามันเป็นยังไฟคือดับ
เออ
อืม
แมบแมบแมบเนี่ยได้ยินเสียงปอกแปกฟังเบิ่งว่าไฟเฮือนนะบ่ว่าเลยได้ใด
ว่าใครมาเฮ็ดอีหยัง วะ
ถูกมาฟังเลย
ใครมาจูดขยะอิหยังปานนี้ว่าลูกไปสอบเบิ่งมันบ่ได้แม่นขยะเด้อ
เราไปอยู่แล้วของมีแต่น้ำมันเนาะ
อืม
น้ำมันทั้งน้ำมันเนี่ยแล้วก็ทั้งจักรเนี่ยมันระเบิดตอน
อืม
แล้วยังว่าเว้าใครอยู่เขาจะหูมือว่ะ โหลดผัดอยู่หน้าหานหั่นเด้โหลดนางหลังนะ
หูเหมือได้หลับตาแล้วหูเหมือ
ปวก
อื
โอ้ใช่
ม
เขาโชนที่หูมือน่ะ
เออ
แล้วว่าเสียงคือเสียงไฟทูยังไงแล้ววะ
อืม
เออ
เอาเกี่ยวไฟใหม่ก็ไผ่
เออ
มา
นั่นนะตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
โอ้
เจ้าคนสอบถ่ายข้างหลัง ของน้ำมันจ้าจ้าเพื่อน
อืม อืม
อืม ถังน้ำมันอยู่นะฮะพอ
มัน
พอมันจังตุ่มตุ่ม
อืม มันระเบิดออกมาข้างนอกหึบสักอย่าง
อืม
นี่แต่มันแบบบ่มีใครเฮ็ดแบบทูกันได้เนาะพี่เนาะ
อืม
แบบเพื่อนจุกันให้ได้พี่เนาะ
คือไทยเนาะ
อืมคือไทยหรือว่าคือในเมืองหา
บ่ว่าอันเขาเจ้าก็เสียหายหลายเติบอยู่ ใครแต่ว่าหูเมื่อเนาะ
อืม
คันแม่นบ่หูเมื่อแฮ่ง
แต่มันเพื่อนจุกันคืออยู่ในเมืองนะโอ้ย
โอ้ยมันจะว่านะก็ตีสองสามบาทคือว่านั่นแหละ
ในเมืองห่าง บัดอันพอปู่เพิ่นให้ลูกไผ่ขนของจักสิขนยังพอเพราะว่า
มันสำคัญไปทุกอย่าง เสื้อผ้าหน้าแพรเครื่องนอน
น้ำมาแล้วบ่เฮ้ยเอ้ยว่าซั่น
อืม
น้ำมาแล้วบ่ไปเปิดให้อีกแหน่
อื
น้ำเบิดบ่พี่
อันเขาเจ้าก็ยืนได้เนาะ
เปิดหนึ่งเปิดครึ่งเลยเบิดไว้
อืม
ลงมาข่าวทั้งครัวได้อยู่นี่พี่ ต้องสิไปเบิ่งทางไปถ่ายคลิปทั้งครัว เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันโหดเบิดพู้นแหล้วเนาะป้าบ่เคยพ้อเนาะพ้อแต่ทางอื่น
ไม่เคยได้ยินแต่ทางอื่นว่าไฟไหม้ไฟไหม้นั่นน่ะนะให้บอกนะ เป็นตาย้าน
ไปยืนใกล้เลยเด้อลุงปั่น
ไอ้ปั้นเอ้ยอย่าไปใกล้แล้วได้ ไหม้เบิดเลยบ่เหลือหยังเลย
เฮือนกกเฮือนเข้าหลังนั้นบ่แม่นน้อยๆคือเนาะ
โอ้ยบักใหญ่ ทางหลุมเป็นดินซีเมนต์นะเฮ้ยยังบ่ไหม้เนาะ
รอรถไถว่าลงไปทางไหนเนาะ เขาว่าจัก
หึ
ครั้งแรกพี่น้องอยู่มาหลายศตวรรษเลย
เพราะเขาจะว่ามีจักนำรถไถ
รถปั่นข้าวบ่ จักรถปั่นข้าวบ่
จังว่ารถปะขาวตัวเอาไว้อยู่พุ่นเอามาย่ายมาใหม่อีกแล้วบ่
จักแหละ
โอ้ยว่าพืชอัน สุเจ้านั่นดีแต่ว่าได้ดำหน้าฮุบและฮุบพม่าเนาะ
อันนี้หั่นแหละพี่น้อง
กำแม่ซั้นเพิ่นสิโยงขี้เนาะ
น่ะๆเหงามึงเห่งามึง
นั นๆๆ ผาผนังลงไปใกล้แล้วเด้อลุงปั่น
อุ๊ย ไอ้ปั้น
อืม
จะอย่าใกล้หลาย
มันเจือนลงหั่นเด้ของไผไหม้เนาะ
ปูนมันก็ลงนั่นน่ะแหละ
เด้
อื
เป็นบาท
อืม
มปลิวมาเฮ้ย
ลมบาทนี่
อืม ก็คือลมอยู่นี่บ่
ฝนอยากมา ตอนนั้นกูนอนเที่ยงหน้าน่ะฮ้อนเซยบ่ได้ตุ้มผ้าห่ม
โอ้ยกูเปิดพัดลมเด้อ
อื้อกูบ่ได้เปิดหลายคืนนะ
เปิดเด้ลูกหนาวแม่กาตุ้มผ้าห่ม
เฮาเนาะออกนอนเที่ยงหน้าสิเป็นเดือนแล้วได้พี่
เปิดนะเฮานะเฮาเนี่ยทางเฮานั่นเฮาเนี่ยมันลมไปทางนี้เนาะกันคือไฟแช็กอยู่เฮือนนี่เย็น
คันคนอยู่คันคนนอนน่ะเป็นหยังเนาะคนเพิ่นออกนอนนา
นี่จะมาหุบเข้ามา
อืม ไปแต่มีแต่พ่อใหญ่เขา
เสียใจนำผู้ประสบภัยเนาะ
คนใหญ่ครับ
เพราะว่าเรือนเพิ่น เพิ่นเขาเจะมีสองหลังเนาะพี่น้องในบ้านนาโมงนั่นแหละพี่น้อง
พ่อใหญ่เลาอยู่ผู้ใดพ่อใหญ่ เลาไปผู้อีกแหละ
พ่อใหญ่คาเคนะผู้ใดผู้เสื้อแดงๆโอ้ยไปหาย่างอยู่แถวเสาน่ะเนาะ
อืม
บ่ได้ย้านเนาะ มันบ่เหมาะจักเทื่อแหม
มันลม
ตั้งแต่เที่ยงคืนพู้นพี่นางอัน เข้าหัวกูเบิดขี้ฝุ่น อาตั้งไว้เด้อพี่น้อง
ตรงคนเขาจะไปเบิ่งเหาะแม่ เปิดเบิ่งว่า
เฮาโลดจนใจสั่น
ลูกหมองกลางรถเลย
แม่ก็เคยน้อยนมโตโทรหาน้องแคทเนาะ
อืม อืมอืม
น้องแคทละโทรหาเฮาเข้าไปเบิ่งเรือนประสูเพราะว่ามันใกล้กับเรือนหมู่เฮา
เสาไฟด้วย
แม่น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 
มันเกี่ยวหมองกลางรถ
หัวบิดรถแล้วได้เฮาก็ได้
เลี้ยว
เปิดมุ้งออกมาแต่
เปิดประตูเลี้ยวเบิ่งนะ
ทางจะเข้ามาส่องทางชานว่าลูกวุ่นๆแนมออกมาแต่หน้าน่ะพี่น้องเอ้ย
อืม เออจะแม่นไปไก่ขันหมาเว้ย
ไอ้ปั้นน่ะอย่าไปใกล้พาผนังมาเด้อ
เป็นบ้าไว้
ฉีดน้ำเข้าใน เราสีดน้ำเข้าใน
ชาวบ้านก็ช่วยกันหดพี่น้องเอ้ยผู้ใดเฮือนอยู่ใกล้
จ้างน้ำมันไฟเห็ดอะไรมา
โทรหารถหาล่างเลยเนาะมีบ่เนาะบ้านนอกนี่เนาะ
อืม
โอ้ยเผื่อมาฮอดมันก็อันน่ะเบิดเลย
หลังใหญ่อีหลีหลอ
เบิ่งเป็นที่อยู่เลย
มันถ้าเฮือนไม้เนาะฮ้อยไม้คักอยู่
แต่วิ่งวิ่งออกมาเลย
ทางลุ่มก็ปูนอยู่
ต่อสู้นี่ช่วยที่นอนอยู่เทิงเนาะช่วยไปถือกินแล้วนี่เนาะ
ลากอะไรเนี่ยก็คอยละลูกมา
อืม
คันปั๊บเอาลูกมาเหี่ยวแฮ่งสิพอแรงเนาะ
เออก็ได้ยินเสียงแตะเพื่อน อันแม่ว่า
เจ้านะพี่
อืมอืม
ได้ยินเสียงแตะค่ะบ่ได้เอะใจนะ
มึงลงหลุมมึงสิเตี้ย ลงไป
อืม เห็น
เออจะยินเสียงแตก
เออค่ะบ่เอะใจว่าไผมา
แม่นเนาะหลังคนมา
ฝนก็สิตกแรงๆก็บ่ตก
หลัก
มันเอื้อนแล้วพี่น้อง เพราะว่าทางเทิงน่ะมันเป็นไม้แล้วมันไหม้เบิดแล้ว เหลือแต่ปูนทางลุ่ม มัน ชาวบ้านก็หดเด้ เปิดสายยาง
คนมาใครที่มันล่มอย่างที่
เปิดสายยางหด
คนคัก
ช่วยกัน
ลมคักคน
โอ้มันปลิวพู้
อ๋อมันจะเกิดพายุเลยเพราะว่า
อายุ
พายุเขาเนี่ย
โอ้มันดึงเต็มเลยเนาะ
มันบอกในเขาเพิ่งมันดิ มันล่มดิ
ที่มาหมอดได้นะชาวไปนี่นะ
อืม อืม นี่มันลม
หน่อยเอาใจ เอาล่มมาตก
โอ้ นั่งระเบิดอยู่
นะ
เป็นย่าน
มันตกแห้ง
เป็นสั่นแล้วย่านอะไร บ่เคยเห็นนะบ่เคยเห็นไก่ปานนี้ เคยเห็นแต่ในเฟซในไลน์พี่นาง
เออแม่
ในโทรศัพท์นั่นจักหน่อยใหม่อีกแหละ จักหน่อยใหม่อีกแหละ ผู้เฮือนอยู่ใกล้ก็ภาวะพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้ไปหาหมองอยู่ก็บ่มี
ผู้อยู่ใกล้นั่นจนบ่ได้ นั่ง <laughs> จนนั่งบ่ติด
หาหมองอยู่ก็บ่ได้ ลมๆครับมันหลดหน่อยคนหัวเลยสิ
ดีแต่มันล่มส่ำนี้พี่ เนาะ ดีแต่มันล่มมันละหยุดล่มละหยุดเนาะ ผู้ใดเปลวไฟมันท่วมเฮือนเจ้าไปเฮือนเฮาผู้ใด เฮานั่งซ่อม
มันตัวมันสิไป
เปลวที่มันปลิวไปหั้นใดนั่นน่ะปลิวแบบนั้นน่ะพู้เฮาซ่อมน่ะมันท่วมหลังคาเฮือนเจ้าพู้
มันก็สิหมุนขึ้นไปเลยเนาะ
อืม
อืม
มันท่วมไปเฮือนเฮาเฮือนอีดำ
เป็นมาลม
ฮอดครับเรียกไหวว่า
ไผผัดยังเปิดตู้บ่ ฟังเพลงเสย
อืม
มันเป็นฮอตเป็นชั่วโมงแล้วบ่ รถเฮาบ่ได้ถอดกุญแจจังได๋เสียหายหลายแสนไป
อืม